บ้านๆดูบอลพอดแคสต์ ป้อนเรื่องบอลบอล แบบคนบ้านๆ Feed the Foot สวัสดีครับ นี่คือรายการ Feed the Foot นะครับ อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เรากลับมาอีกครั้งนะครับนำข้อมูลเหตุผลวิเคราะห์นะครับสถิติต่างๆ และก็แรงจูงใจเพื่อให้นักดูบอลทุกท่านเนี่ยได้มีตัวเลือกในการตัดสินใจแล้วก็ลงทุนนะครับวันนี้มีหลายคู่ด้วยกันนะครับ เริ่มที่เอเชียนคัพเนี่ยอิหร่านพบกับการ์ตาร์นะครับไมนซ์พบกับยูเนียนเบอร์ลินเอ่อไปที่โคปาเดเรนะแอตเลติโกมาดริดพบกับแอธเลติกบิลเบาและคู่เอกนะฮะแอสตันวิลล่าพบกับเชลซีนะครับสามารถรับที่เด็ดทุกวันผ่านไลน์ได้ที่ แอท ยู ยู หนึ่ง หนึ่ง นะครับฝากด้วย คู่แรกนะครับอิหร่านนะครับเจ้าภาพการ์ตาร์ครับทางอิหร่านนะฮะโค้ชเป็นอาเมียร์กาเลโนยนะครับส่วนทางการ์ตาร์นะครับเป็นตินตินมาเกสเส้นทางของทั้งคู่นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างสดใสนะครับชนะมาทั้งหมดเลยทั้งคู่ครับแต่ว่าทางการ์ตาร์นะฮะจะมีเหนื่อยมากกว่านะครับเพราะว่าเกมก่อนแปดทีมเนี่ยพวกเขาจะต้องเอ่อไปถึงจุดโทษนะครับในการเจอกับอุซเบกิสถานนะครับส่วนทางด้าน อิหร่านนะฮะก็พลิกล็อกนะฮะชนะทางญี่ปุ่นมาได้นะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศ Head to Head ทั้งสองทีมนะครับดูเป็นทางอิหร่านนะฮะที่เหนือกว่าแบบเบ็ดเสร็จนะครับหกนัดชนะหกนัดนะฮะครั้งล่าสุดที่เจอกันในอิหร่านถล่มการ์ตาร์ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าสถิติในเรื่อง Head to Head เนี่ยทางการ์ตาร์ค่อนข้างโดนอิหร่านข่มอยู่เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าภาพในเรื่องของตัว Key Player นะครับทางอิหร่านต้องระวังทาง ตาเรมี่ให้ดีนะครับตัว กองหน้าตัวเก่งของทางอิหร่านครับยิงไปแล้วถึงสองประตูนะครับแล้วก็รวมถึงเมที กายดีนะครับที่ยิงไปแล้วสองประตูเช่นกันนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังนะครับทาง ซาดาอัสมัวนะครับที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมให้กับทางอิหร่านตัวนี้กาตาร์ต้องระวังให้ดีส่วนทางกาตาร์ครับมีทางอัครามอาฟิฟนะครับที่ยิงไปแล้วถึงสามประตูเช่นกันน่าสนใจมากๆสำหรับตัวนี้ครับรวมถึงฮัสซานอัลไฮดอสนะครับซึ่งยิงไปแล้วสองประตูดูเหมือนว่าทั้งสองทีมนะครับจะมี ตัวฝากความหวังได้ทั้งสองคนนะครับในเรื่องของการจบสกอร์และการสร้างสรรค์เกม ทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างมีวิธีการเล่นที่คล้ายกันนะครับด้วยรูปแบบในการสวนกลับเนี่ยถือว่าคล้ายกันมากครับทางอิหร่านนะฮะเป็นทีมที่ชอบ ฟุตบอล transition ค่อนข้างดีนะครับพวกเขาเนี่ยทำไปแล้วถึงสามสิบสองซึ่งใกล้เคียงกับทางกาตาร์อยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งเท่ากันที่สามสิบสองตรงนี้ก็ได้เห็นว่ารูปแบบในการเข้าทำของทางทั้งสองทีมเนี่ยมีความคล้ายกันค่อนข้างมากนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการเล่น transition หรือเกมโต้กลับรวมถึง การเล่นฟุตบอลเชิง direct attack เนี่ยทางกาตาร์ถือว่าน่าสนใจนะทำได้ดีกว่าทางอิหร่านนะดูเหมือนว่าฟุตบอลของกาตาร์เนี่ยค่อนข้างมีเป้าหมายครับโดยเฉพาะในพื้นที่ว่างอย่างเงี้ยเป็นจุดที่อิหร่านต้องระวังว่าเขาเนี่ยกาตาร์เนี่ยทำได้ถึงเจ็ดครั้งซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ส่วนอิหร่านเนี่ยเอ่อทำได้เพียงสี่ครั้งเท่านั้นนะครับในในส่วนของการเล่นฟุตบอลแบบ direct attack อีกส่วนหนึ่งที่กาตาร์ทำได้ดีทัวร์นาเมนต์นี้คือการ pressing นะครับจุดเด่นของกาตาร์ชุดนี้นะคือเอ่อเกมรับใน process แรกนะนั่นก็คือการแย่งบอลในพื้นที่แดนคู่ต่อสู้จุดนี้กาตาร์ถือว่าทำได้เป็นอันดับสองของทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับเป็นรองแค่เกาหลีทางอิหร่านเนี่ยนะครับก็ต้องครองบอลให้ดีแล้วก็มั่นใจกับบอลให้มากนะไม่งั้นทางกาตาร์เนี่ยก็ถือว่าเอ่อค่อนข้างดุดันในเชิงของการวิ่งไล่ pressing นะครับโดยสรุปนะฮะทางอิหร่านเนี่ยมีคุณภาพผู้เล่นที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะมีผู้เล่นต่างจากยุโรปมาจอยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ดู มีความสามารถเชิงบุคคลมากกว่าครับแต่ว่าทางกาตาร์เนี่ยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับแล้วก็เป็นถึงแชมป์เก่าเขาเป็นแชมป์เก่าในในเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องฟลุกแน่นอนครับเพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่เขาเตรียมพร้อมมาอย่างดีแล้วก็รูปแบบโครงสร้างของทางกาตาร์ที่วางเอาไว้นะครับเพื่อพัฒนาฟุตบอลในบ้านตัวเองนะครับจุดจุดนี้ทำให้กาตาร์เนี่ยค่อนข้างค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆในระดับเอเชียนะครับเกมเกมนี้กาตาร์ก็จะมีเสียงเชียร์ในบ้านคอยหนุนหลังนะครับแล้วก็มีแรงจูงใจในเรื่องของการเป็นในเรื่องของการป้องกันแชมป์นะครับซึ่งสิ่งนี้มันจะสร้างชื่อให้กับฟุตบอลกาตาร์ไปอีกยาวนานแล้วก็เป็น แม่แบบให้กับฟุตบอลกาตาร์ต่อไปนี่เป็นแรงจูงใจของกาตาร์ที่หวังเ, เกมนี้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เกม pressing ของกาตาร์ที่จะทำได้ในเกมนี้หรือไม่ก็ต้องดูกันนะครับว่าทางอิหร่านเนี่ยจะรับมือกับเกม pressing ของทาง กาตาร์ได้อย่างไรนะครับเกมนี้มีโอกาสสูงนะครับที่จะไปต่อกันที่ช่วงต่อเวลานะครับอาจจะจบที่จุดโทษก็ได้นะครับแต่คิดว่าเกมนี้น่าจะจบที่เสมอดังนั้นเนี่ยขอชี้ไปทางเจ้าภาพกาตาร์ครับ คู่ต่อมานะฮะเป็นทางไมนซ์ของเจนซีเวิร์ดพบกับยูเนียนเบอร์ลินของนินัทเบเยลิก้านะครับผมในศึกบุนเดสลีก้านะครับผมเยอรมันตารางคะแนนของทั้งคู่เนี่ยอออยู่ในพื้นที่หนีตกชั้นทั้งคู่นะครับแต่ไมนซ์ค่อนข้างหนักกว่านะครับไมนซ์แข่งสิบเก้านัดมีเพียงสิบเอ็ดคะแนนนะครับชนะเพียงนัดเดียวเท่านั้นส่วนยูเนียนเบอร์ลินนะครับแข่งสิบเก้านัดมีสิบเจ็ดคะแนนชนะห้าเสมอสองแพ้สิบสองนะครับห่างจากโซนตกชั้นหกคะแนนครับแล้วก็ห่างจากโซนเพลย์ออฟสองคะแนนฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมในบ้านของไมนซ์นะครับห้านัดหลังเนี่ยแพ้ไปสามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับชนะไลป์ซิกเมื่อสี่เกมก่อนนะครับนั่นคือชนะเกมแรกในฤดูกาลส่วนทางยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมแข่งห้านัดในฐานะทีมเยือนนะฮะแพ้ไปสามนัดเสมอสองแล้วก็แพ้สองนัดติดด้วยนะครับดูเหมือนทางยูเนียนเบอร์ลินเกมเยือนค่อนข้างจะมีปัญหา นะครับดูเหมือนเกมวันนี้จะเป็นการเจอกันของทีมที่เล่นในบ้านแย่ที่สุดในลีกกับทีมที่เล่นเกมเยือนแย่ที่สุดในลีกนะครับไมนซ์เนี่ยเล่นในบ้าน เก้า นัด ชนะเพียง หนึ่ง นัดเสมอ สอง แพ้ หก เก็บได้เพียง ห้า แต้มส่วนทางยูเนียนเบอร์ลินนะครับในฐานะทีมเยือนเนี่ยแข่ง สิบ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป แปด เก็บได้เพียง สี่ แต้มเท่านั้นนะครับจุดนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยสำหรับทั้ง สอง ทีมเอ่อ head to head เนี่ยดูเป็นทางยูเนียนเบอร์ลินที่เหนือกว่านะครับแข่ง หก นัด ชนะ สี่ และเกมล่าสุดนะครับเอ่อที่เล่นในบ้านเนี่ยชนะไมนซ์ไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งเลย เกมนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับและคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่นำมาประกอบการตัดสินใจได้คือเอ่อในเรื่องของจังหวะจบของทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างดู ต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับอนาถทั้งคู่เลยนะครับทางไมนซ์เนี่ยยิงได้เพียง เก้า ประตูครับ open play เท่านั้นนะฮะส่วนทางยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยได้เพียง สิบ ประตูนะครับรวมกันยังไม่เท่ายังไม่เท่าทีมกลางตารางเลยนะครับดูเหมือนทั้งสองทีมเนี่ยจะดูมีปัญหาในจังหวะจบจังหวะสุดท้ายไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับเก้ากับเจ็ดประตูนี่ค่อนข้างแย่แย่มากเลยส่วนในเรื่องของเกมรับนะฮะทั้งสองทีมเนี่ยเสียเท่ากันเลยคือ ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับใน Open Play เอ่อแต่ว่ามีเรื่องที่สามารถนำมาเป็นประเด็นได้นั่นก็คือจังหวะลูกป้องกันลูก set piece เนี่ยทางยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยเสียไปถึง เก้า ประตูครับจุดนี้ทางไมนซ์อาจจะมาเล่นงานได้นะครับในเรื่องของแท็กติกนะครับผม มีสถิติที่น่าสนใจนะครับสำหรับทาง ไมนซ์ นะครับในเรื่องของการ pressing โมเดลการทำทีมของ ไมนซ์ เนี่ยเป็นทีมที่ใช้พละกำลังในการ pressing ค่อนข้างสูงนะครับพวกเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยตัดบอลเนี่ยไม่ให้คู่แข่งเนี่ยจ่ายบอลได้เกิน สิบเอ็ดจุดแปด ครั้งนะนี่เป็นค่าเฉลี่ยนะฮะนั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยมี การ pressing ที่มีคุณภาพเป็นอันดับสามของลีกเลยนะครับเป็นรองแค่บาเยิร์นกับโบคุมเท่านั้นจุดนี้นะฮะดูเป็นปรัชญาการนำทีมที่น่าสนใจสำหรับไมนซ์ครับถึงแม้ว่า ผลงานจะไม่ค่อยดีแต่ว่าตัวเลขตรงนี้ถือว่าสูงนะครับสำหรับทีมท้ายตาราง แล้วก็นอกจากการ pressing นะครับพวกเขาเปลี่ยนจากการ pressing เป็น counter pressing ได้ดีนะครับจังหวะ turnover ของพวกเขาเนี่ยอยู่ในระดับดีนะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครั้งก็ดีกว่าทางยูเนียนเบอร์ลินอยู่พอสมควรนะครับจุดนี้น่าจะนำมาเล่นงานทางยูเนียนเบอร์ลินได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของแท็กติกนะครับถึงแม้ทางไมนซ์จะเป็นทีมที่เล่น pressing นะครับแต่พวกเขาน่าจะเล่น pressing บริเวณกลางสนามนะครับไม่ได้ ขึ้นสูงไป press ด้านบนนะครับนั่นหมายความว่า ในเกม build up นะครับหรือการสร้างเกมขึ้นมาของทางไมนซ์เนี่ยจะเกิดการแย่งบอลเนี่ยสูงสุดเนี่ยนะฮะคือบริเวณกลางสนามเพราะว่าทางไมนซ์เนี่ยมีจุดเด่นด้านนี้อยู่แล้วนะครับคือการ พยายามแย่งบอลหรือตัดบอลให้ไวเข้าถึงตัวไวนะครับในพื้นที่กลางสนามนะครับนั่นจะทำให้ เอ่อการน่าจะทำให้การขึ้นเกมแล้วก็การสร้างเกมของทางยูเนียนเบอร์ลินเนี่ย ค่อนข้างยากและเสียบอลง่ายนะครับและเมื่อเสียบอลง่ายเนี่ยจังหวะ turnover จังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกของทางไมนซ์ก็ทำได้ดีนะครับอาจจะสร้างโอกาสให้กับทาง กองหน้าหรือกองกลางที่สอดเข้ามาแต่ปัญหาคือจังหวะจบว่าเขายังไม่สามารถเปลี่ยนจังหวะเหล่านี้ให้เป็นจังหวะจบที่มีประสิทธิภาพได้นั่นก็ทำให้อันดับของพวกเขาตอนนี้ต้องจมอยู่ที่ รองบ๊วยนะครับแต่ถ้าเกิดพวกเขาทำได้หลายๆรอบหรือว่า มีจำนวนในการทำ counter press ได้ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้นะครับจุดนี้ก็ทำให้ทำให้ผมคิดว่าไมนซ์น่าจะทำได้ดีในเกมนี้นะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยไม่ใช่ทีมที่บิวอัพได้ดีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะ บิวอัพอยู่ในที่บริเวณแดนของตัวเองนะครับแล้วก็เกิดการเสียบอล บริเวณแดนคู่ต่อสู้ครับผมเพราะว่าไม่ใช่ทีมที่มีจุดเด่นในเรื่องของการ ครอบครองบอลหรือคุมเกมนะครับแต่ว่าจะไปเน้น แลกกันด้านหน้านะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะเสียบอลบ่อยทั้งสองทีมเลยนะครับโดยสรุปนะฮะคิดว่าเกมนี้นะฮะใน ศักดิ์ศรีของทีมที่เล่นในบ้านที่แย่ที่สุดกับทีมที่เล่นทีมเกมเยือนแย่ที่สุดมาเจอกันเนี่ยแล้วก็มีการหนีตกชั้นเนี่ยเป็นเดิมพันเนี่ยก็น่าจะทำให้เกมนี้น่าจะมีผลแพ้ชนะอย่างแน่นอนเพราะว่าผลเสมอเนี่ยไม่ดีต่อทั้งคู่เลยนะครับคิดว่าไมนซ์ครับที่มีแรงเชียร์จากเสียงเชียร์จากในบ้านเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าแล้วก็ต่อลมหายใจในเกมนี้ได้เพราะว่าเขาต้องทำให้ได้จริงๆนะครับด้วยค่า โดยค่า พี พี ดี เอ หรือค่า pressing ของพวกเขาเนี่ยทำได้ดีแล้วก็จังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกก็ทำได้ดีนะครับเหลือแค่จังหวะจบเท่านั้นที่พวกเขายังขาดไปนะครับก็คิดว่าพวกเขาก็มีโอกาสชนะยูเนียนเบอร์ลินแน่นอนครับ คู่ต่อมานะฮะเป็นทางแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับในโคปาเดเรรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ ผลงานในลีกของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยยังยังมี ดุลห่างๆแต่แอตเลติกบิลเบาก็ยังตามแอตเลติโกมาดริดอยู่ติดๆนะครับลุ้นจะไป top four เหมือนกันนะฮะก็ถือว่าดีกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านของแอตเลติโกมาดริดยังไม่เคยแพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้นะครับผมหลุดเสมอไปแค่นัดเดียวที่เหลือชนะหมดเลยครับทีมใหญ่ทีมเล็กชนะหมดเลยส่วนทางบิลเบานะครับเกมเยือนก็กลางๆครับแพ้ไปสามนัดนะครับสิบสี่นัดนะครับรวมทุกถ้วยทุกรายการเนี่ยบิลเบาสิบสี่นัดแพ้ไปสองนะครับผมเสมอไปสี่ที่เหลือชนะนะครับเอ่อห้านัดหลังนะครับแอตเลติโกเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับนัดที่แล้วบุกไปเสมอเรอัลมาดริดนาทีสุดท้ายเลยยิงนาทีสุดท้ายนะครับที่เอ่อมาดาเบลส่วนทางบิลเบานะครับนัดที่แล้วชนะมายอร์กาไปสี่หรือศูนย์ ห้านัดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับยังไงก็ตามนะครับผมในเรื่องของสถิติในการทำประตูเนี่ยแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็คือว่าทำได้ดีมากๆครับในฤดูกาลนี้ การกลับมาของโมราต้าและกริสแมนเนี่ยเคมีของทั้งสองคนเนี่ยเล่นกันค่อนข้างเข้าขาแล้วก็การทำประตูเนี่ยที่ถล่มทลายนะครับผมเพราะว่าสถิติเนี่ยไม่เคยโกหกใครครับโมราต้าเนี่ยยิงไปสิบสามประตูกริสแมนยิงไปสิบเอ็ดประตูครับนอกนี้กริสแมนยังแอสซิสต์ไปอีกหกประตูครับแต่ว่าทางบินเบาเนี่ยก็ไม่แตกต่างก็ไม่ถึงกับน้อยหน้านะฮะเพราะว่าทางกูรูเซต้านะฮะกองหน้าของทางบินเบาก็ยิงไปถึงเก้าประตูแล้วก็แจ็คกี้วิลเลียมเนี่ยก็ยิงไปถึงแปดประตูแล้วก็นิโก้วิลเลียมเนี่ยก็ support อยู่เสมอนะครับยิงไปสามประตูเอ่อเกมรุกเนี่ยก็พอๆกันทั้งคู่แต่ว่าทางแอตเลติโกเนี่ยเหนือกว่านิดหน่อยเพราะว่าเขายิงไปแล้วถึงเอ่อสี่สิบแปดประตูในลีกนะครับก็ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยฤดูกาลนี้แอตเลติโกมาดริดถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่พวกเขาเนี่ยตั้งไว้นะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเสียไปถึงเอ่อยี่สิบสองประตูนะครับแต่ทางบินเบาเนี่ยเสียไปเพียงสิบหกประตูในลีกนะครับแต่ไม่ใช่ประเด็นฮะนี่มันข้อมูลในลีกนะครับเกมเกมนี้เป็นเกม ฟุตบอลถ้วยนะครับเตะสองนัดเนี่ยสถิติพวกนี้ก็ นำมาใช้เป็นตัวแปรได้ฮะแต่ว่าไม่ใช่ปัจจัยหลักอะไรนะครับผมเรามาดูในเรื่องของแท็กติกกันบ้างนะครับเกมเกมเกมวันนี้นะฮะก็เอ่อทาง แอตเลติโกมาดริดนะฮะน่าจะมาระบบสาม ห้า สองนะครับกองหน้าเป็นกริสแมนกับโมราต้าที่น่าจะฟิตกลับมาในเกมนี้นะครับส่วนทางบินเบาเนี่ยน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับโดยใช้ผู้เล่นตัวริมเส้นนะฮะอย่างทางสองพี่น้องวิลเลียมนะฮะที่จะคอยสอดเข้าไปทำประตูนะครับเกมเกมนี้นะฮะเอ่อมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างแลกกันสนุกนะเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีวิธีการ เข้าทำมีวิธีการสร้างจังหวะว่าชัดเจนนะครับจุดแต่ว่ามีจุดจุดหนึ่งที่ที่อาจจะทำให้บินเบาเนี่ยเหนือกว่าในจังหวะชี้ขาดเพราะว่าเกมนี้แอตเลติโกมาดริดเล่นในบ้านใช่ไหมครับ พวกเขาเนี่ยอาจจะ press กันโดยปกติเนี่ยพวกเขาจะ press บริเวณ เลยกลางสนามมาหน่อยหนึ่งนี่คือพื้นที่ของแอตเลติโกมาดริดที่จะพยายาม press นะครับเมื่อมีการขึ้นบอลตรงนี้เนี่ยขึ้นบอลทางทางริมเส้นเนี่ยบิงวิงแบ็กก็จะชนเลยนะฮะแล้วก็มีคอยมีทางเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยคอยซ้อนอยู่เสมอนี่คือการ pressing ของทางแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนทางบินเบานะฮะก็ถือว่า press สูงกว่าทางแอตเลติโกมาดริดนะครับแต่ต้องดูว่าเกมนี้จะ press สูงขนาดไหนแต่เชื่อว่าน่าจะ press สูงครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเชื่อในการเล่น counter press ว่าจะมีโอกาสนะครับที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยยิงประตูได้นะครับตัวริมเส้นทั้งสองฝั่งเนี่ยจะคอยดันสูงนะครับแล้วก็น่าจะใช้กองหน้าแล้วก็ทางมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะคอยยืนค้ำข้างบนนะฮะเหมือนเป็นระบบเหมือนเหมือนจะเป็น สี่ สี่ สอง นะครับผมแล้วคอยดันสูงเลยแต่ว่าทีนี้เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัวผู้เล่นในแดนกลางของบินเบาเนี่ยเป็นรองกว่าใช่ไหมครับเพราะว่ายังมีตัวยังมีตัวของ เอ่อแอตเลติโกนะที่ยังว่างอยู่อาจจะเป็นโกเก้ให้ยืนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าทางบิลเบาเนี่ยน่าจะมีการขยับการยืนนิดหน่อยนะโดยการเอากองหน้าอย่างกูรูเซต้านะครับยืนไปค้ำโกเก้เลยแล้วก็ดันขึ้นมาดันมิดฟิลด์มิดฟิลด์ขึ้นมาพยายามดันสูงนะครับทางบิลเบาก็จะมีการปรับการยืนนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเปรียบตัวผู้เล่นในแดนกลางนะครับทีนี้จุดๆนี้เนี่ย ก็น่าจะทำให้ บิลเบาเนี่ยเล่นเกมรับแล้วก็ pressing ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่นี่เป็นเพียงจุดๆหนึ่งนะครับที่จะเล่นงานแอตมาดริดมีจุดๆหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือในเกมสวนกลับของทางบิลเบาซึ่งเป็นจุดแข็งของบิลเบามาตลอดนะครับเพราะว่ามีตัวผู้เล่นที่มีความเร็วสูงครับลองสมมุติว่าทาง แอตเลติโกมาดริดเนี่ยใช้วิงแบ็กเนี่ยในการเติมสูงนะครับเติมสูงแล้วก็สร้างเกมรุกจากทางริมเส้นซึ่งเป็นจุดเด่นของพวกเขามาตลอดนะครับสร้างจังหวะนะครับของทางแอตเลติโกมาดริดแล้วมีมีการเสียบอลเนี่ยไม่ว่าเป็นตัวริมเส้นหรือเป็นตัวกองกลางเนี่ยจังหวะ transition ของบิลเบาค่อนข้างน่ากลัวโดยเฉพาะตัวริมเส้นอาจจะเป็นวิลเลียมนะครับสมมติ มีการตัดบอลได้และมีการทำเร็วนะครับความเร็วของตัวรุกของบิลเบาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับแล้วก็สามารถฉีกตัวประกบได้ทันทีครับอย่างง่ายดายนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ในการวิ่งของบิลเบาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กสามคนเนี่ยจะยืนค่อนข้างห่างนะครับเนื่องจากการบิวอัพครับหากมีการเสียบอลระหว่างบิวอัพเนี่ยพื้นที่ของบิลเบาก็จะเยอะมากๆนะครับในการกระชากบอลนะครับหรือว่าการวิ่งหาช่องพื้นที่เนี่ยการเล่นพื้นที่ของบิลเบาเนี่ยจะทำให้เกมนี้เนี่ยพลิกได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยเมื่อดูจากหลายๆปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการ pressing นะครับแล้วก็ลายการยืนเกมรับของบิลเบาที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีโอกาสที่จะตัดบอลได้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับเกมในบ้านของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็ถือว่าไว้ใจได้แล้วก็มีคุณภาพเกมรุกที่ค่อนข้างโอเคดังนั้นเนี่ยจึงสรุปว่าด้วยความสูสีในเกมรุกนะครับเลยคิดว่าน่าจะออกมาทางเสมอครับผมเพราะว่ายังเชื่อมั่นนะครับในความเร็วนะครับของผู้เล่นตัวรุกบิลเบานะครับผมที่จะสามารถเล่นงานพื้นที่หลังลายของแอตเลติโกมาดริดได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงแอตเลติโกมาดริดเนี่ยบิวอัพขึ้นมานะครับพื้นที่ข้างหลังเนี่ยเป็นอาหารตาของทางแนวรุกของบิลเบาเลยดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าบิลเบาน่าจะยันเสมอยันเสมอกับทางแอตเลติโกมาดริดได้อย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเป็น เอฟ เอ คัพรอบสี่นะครับแอสตันวิลล่าพบกับเชลซีเอ่อทั้งคู่เนี่ยในนัดแรกเนี่ยเสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับจึงต้องมาเตะรอบ replay อีกครั้งที่บ้านของแอสตันวิลล่านะครับฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมถือว่าช่วงนี้ถือว่าสะดุดกันทั้งคู่นะฮะโดยเฉพาะทาง ทั้งสองทีมแหละแอสตันวิลล่าเนี่ยแข่ง ห้า นัดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง ส่วนทางเชลซีนะฮะแข่ง ห้า นัดชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง แต่เชลซีเนี่ยแพ้ สอง นัดติดนะครับส่วนเกมในบ้านนะครับเกมล่าสุดเนี่ยทางแอสตันวิลล่าเนี่ยแพ้นิวคาสเซิลแบบพลิกล็อกไปสามประตูหนึ่งนะครับส่วนเชลซีเนี่ยเกมเยือน แพ้ สอง นัดติดแล้วก็แพ้ สี่ จาก ห้า นัดดูเหมือนทั้งสองทีมเนี่ยเอ่อมีความใกล้เคียงกันสูงนะครับแต่ว่าทางแอสตันวิลล่าเนี่ยได้กำลังใจจากเกมก่อนมานะครับหลังจากบุกไปชนะเชฟฟิลด์ห้าประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้สถิติหลายๆอย่างนะครับก็เป็นทางแอสตันวิลล่าที่เหนือกว่าเมื่อเป็นการทำประตู open play เนี่ยแอสตันวิลล่าทำไปถึง สามสิบสี่ ประตูส่วนเชลซีเนี่ยห่างกัน ยิงเพียง ยี่สิบสี่ ประตูห่างกันเกือบเท่าหนึ่งแล้วก็ จังหวะการเล่นเกมรับนะครับทางแอสตันวิลล่าก็ดีกว่าเพราะเขาเสียเพียง สิบแปด ประตูส่วนเชลซีเนี่ยเสียไปถึง ยี่สิบแปด ประตูใน open play นะครับผมเอ่อแต่ว่ามีสิ่งที่เชื่อว่าเกมนี้เชลซีจะทำได้ดีนะครับเพราะว่าในเรื่องของแท็กติกครับที่คิดว่าน่าจะมีการปรับแล้วก็นำมาเล่นนะครับเพราะว่าเกมนี้แอสตันวิลล่าเล่นในบ้านนะครับความมั่นใจค่อนข้างสูงครับเห็นได้ว่าโซน control ของทั้งสองทีมเนี่ยมีการครอบครองบอลในพื้นที่เกือบทั่วทั้งสนามนะครับแต่ว่าเชลซีจะเหนือกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยจะมาเสียในพื้นที่เอ่อ final third มากกว่าเชลซีนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับประเด็นที่ที่จะพูดถึงคือทางเชลซีเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าทางแอสตันวิลล่าน่ะน่าจะเข้ามาคุมเกมพยายามครองบอลในบ้านของตัวเองนะครับเพราะว่าได้เสียงเชียร์ได้อะไรด้วยจุดนี้น่าจะทำให้เชลซีเนี่ยฉวยโอกาสได้ยังไงฮะคือเชื่อว่าเกมเกมนี้นะฮะแอสตันวิลล่าเนี่ยจะมา สาม สาม สอง สอง สาม นะครับเล่นในระบบ box midfield มีกองกลางถึง สี่ คนอาจจะเป็นแม็กกินกามาร่าไดอาบี้ที่จะคอยสลับกันในพื้นที่กองกลางครับแต่ว่ากองกลางเอ่อ holding สองคนเนี่ยครับก็จะเป็นทางกามาร่าเอ่อหรืออาจจะเป็นแม็กกินที่เล่นคู่กันหรือจะเป็นดักลาสคอสตาที่เล่นเหมือนกันจุดนี้ก็ต้องดูว่าเอ่อใครจะเป็นคนเอ่อลงเล่นนะครับส่วนด้านเชลซีนะครับน่าจะเล่นเกมรับในระบบเอ่อ สี่ สี่ สอง นะครับ สี่ สี่ สอง เพื่อปิดการเล่นเกมเอ่อการสร้างเกมของทางแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็หุบปีกเข้ามาอยู่ด้านในนะครับเพื่อเพื่อลดโอกาสในการเสียเปรียบตัวผู้เล่นในแดนกลางนะครับจุดนี้เชลซีน่าจะเล่นน่าจะเล่นแบบนี้นะครับผมแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นทีมที่เล่นฟุตบอล direct ไปยังพื้นที่ได้ค่อนข้างดีนะครับเช่น บอลอาจจะอยู่ที่คอนซ่านะครับแล้วบอลอาจจะแทงบอลแนวลึกนะครับให้กับพื้นที่ว่างให้กับทางวอลกินนะครับหรือว่าเล่นทางริมเส้นนะครับให้กับทางบายี่หรือจะเป็นไดวี่ที่เล่นตรงนี้นะครับแล้วก็ เอ่อพยายามเล่นหนึ่งต่อหนึ่งบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็เอาชนะให้ได้เพื่อที่จะตบเข้ามาด้านในนะครับแต่ทีนี้นะครับการเล่นของทางแอสตันวิลล่าเนี่ยก็อยู่ที่ความเสี่ยงในเขาจะเล่นนะครับเขาจะเล่นบอลโยนไหมถ้าเล่นบนพื้นที่ว่างเนี่ยมีโอกาสเสียบอลง่ายนะครับหรือถ้าพวกเขาพยายามเล่นบอลตรงกลางมากไปแล้วพยายามครองบอลแล้วเสียบอลง่ายขึ้นมาเนี่ยเชลซีที่มีบริเวณกลางสนามถึงหกคนเนี่ยมีโอกาสไหมที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถเก็บบอลจังหวะสองแล้วพวกเขาก็จะทำการโต้กลับไวครับในพื้นที่ที่เออเป็นคอนซ่าเป็นทางปาตอเรสเนี่ยยกสูงขึ้นมาเออดันลายสูงขึ้นมาจุดนี้ก็จะมีพื้นที่ให้กับสเตอร์ลิงหรือจะเป็นพาร์เมอร์ที่เล่นทางขวาหรืออาจจะเป็นมูดริชก็ได้นะทางริมเส้นครับที่จะมีโอกาสสอดขึ้นไปในการ เล่นสวนกลับจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวังแล้วก็น่าสนใจมากๆสำหรับวิธีการเล่นของเชลซีในเกมนี้เชื่อว่าเชลซีเนี่ยน่าจะมาเล่นในรูปแบบประมาณนี้นะฮะคือรอจังหวะสวนกลับซึ่งทางแอสตันวิลล่าเนี่ยน่าจะละเลยเพราะว่าเล่นในบ้านประมาทอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ฮะแล้วก็ตัวเชลซีเนี่ยมีความเร็วสูงนะครับในเกมที่ในเกมที่มีความที่แอสตันวิลล่าเนี่ยมีสถิติที่เหนือกว่าในทุกๆด้านเนี่ยมีหลายครั้งที่ทีมที่ดูเป็นรองกว่าเนี่ยพลิกกลับมาชนะได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนิวคาสเซิลในเกมที่แอสตันวิลล่าต้องเจอในเกมก่อนนะครับพวกเขาพยายามครองเกมสู้พยายามครองเกมก่อนนิวคาสเซิลทุกอย่างแต่ว่าสุดท้ายผลก็จบที่จำนวนประตูนิวคาสเซิลวันนั้นถือว่าฉวยโอกาสได้ดีกว่าแอสตันวิลล่าเกมนี้เชื่อว่าเชลซีก็ต้องการเกมประมาณแบบนั้นนะครับโดยเฉพาะเกมโต้กลับทางริมเส้นหรือจะเป็นทางเอ่อทางมิดฟิลด์ตัวรุกที่จะเป็นตัวสอดขึ้นไปทำเกมเมื่อกองหน้าดึงตัวประกบออกมานะครับจุดนี้เนี่ยเชลซีน่าจะทำได้นะครับอันนี้ความความเห็นส่วนตัวเพราะว่าลายเกมรับของแอสตันวิลล่าเนี่ยเอ่อเมื่อดูแล้วค่อนข้างสูงนะครับจะอยู่บริเวณเลยกลางสนามมานะครับเกือบถึงแดนสามเลยนะครับลายว่าเขาสูงมากนะครับตั้งแต่ลายคอนซ่าปอตอเรสเนี่ยค่อนข้างยืนสูงเพราะนั้นมีพื้นที่ในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความเชื่อลึกว่าถึงแม้สถิติต่างๆของแอสตันวิลล่าจะเหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นการทำประตูหรือว่าการป้องกันการเสียประตูแต่ว่าในเกมที่เป็นฟุตบอลน็อกเอาท์อย่างนี้นะฮะแล้วก็เป็นฟุตบอลที่ออกได้ทั้งสามหน้าเลยถึงแม้ว่าสถิติของแอสตันวิลล่าจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าคุณภาพผู้เล่นของเชลซีก็ไม่ได้เป็นรองทางแอสตันวิลล่าเผลอๆเหนือกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้ความมั่นใจของเชลซีเนี่ยมัน drop ลงไปเท่านั้นเองนะครับเพราะเพราะปัจจัยหลายๆอย่างจึงมีความเชื่อว่าเชลซีเนี่ยจะสามารถยื้อนะครับเกมเกมนี้ได้นะครับเสมอคิดว่ายื้อเกมเกมนี้ได้นะครับให้สามารถจบเสมอได้แล้วก็ไปต่อกันในช่วงต่อเวลานะครับแต่คิดว่าในเก้าสิบนาทีเนี่ยที่จะเลือกเชลซีมากกว่าครับในเกมนี้ บทสรุปของทั้ง สี่ เกมนะครับผมเชื่อว่าเอ่อเชื่อว่าทางกาตาร์นะครับจะสามารถผ่านอิหร่านไปได้นะครับแล้วก็ทางไมนซ์นะครับน่าจะเฉือนทางยูเนียนเบอร์ลินได้แล้วก็แอตเลติกบิลเบานะครับก็จะสามารถยันเสมอทางแอตเลติโกมาดริดไปได้นะครับเอ่อแล้วก็ทางเชลซีน่าจะยื้อไปถึงต่อเวลานะครับกับเกมพบกับแอสตันวิลล่านะครับผมเอ่อเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างคาดเดายากนะครับทั้งสี่เกมเลยเพราะว่าทีมที่เป็นรองกว่าเนี่ยก็มีคุณภาพที่ดีแล้วก็มีรูปแบบทำเกมรุกที่เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนแต่ยังไงก็ตามนะครับเราก็ไม่สามารถไว้ใจทีมที่เหนือกว่าได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นอย่างมากมายในวงการฟุตบอลว่าทีมที่เป็นรองกว่าเนี่ยมีสถิติที่เป็นรองกว่ามีผู้เล่นที่เป็นรองกว่ามีตัวผู้เล่นที่น้อยกว่าด้วยซ้ำเนี่ยก็สามารถชนะได้ด้วยแรงจูงใจหรือว่าด้วยแท็กติกที่โค้ชปรับไปตามเกมเพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีในการวิเคราะห์นะครับผมเอ่อยังไงก็ฝากติดตาม Feed the Foot ต่อไปด้วยนะครับผมนักดูบอลทุกท่านสามารถติดตาม คู่เด็ดประจำวันนะครับได้ที่ไลน์ผ่านทาง แอท ยู ยู หนึ่ง หนึ่ง นะครับฝากด้วยครับขอให้นักดูบอลทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ